ครับพี่ชัยชาแนลนะครับ
เอากล้องไปไหนไปเอากล้อง
น้องใบบุญออกมาแล้วนะ คาราวานสายบุญของเรานะครับ รถเอ็มก็พร้อมแล้วนะครับสตาร์ทเครื่องแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำบุญด้วยกันนะครับวันนี้ หลังจากกลับหลังจากไปลุยที่ขอนแก่นมานะครับ สามสี่ วัน วันนี้ไปต่อนะครับที่โคราช รีโวสายลุยอยู่แล้วนะครับคันนี้คุ้มมากนะครับซื้อมา ลุยน้ำท่วมตั้งแต่โคราชแล้วนะครับมาขอนแก่นต่อไปไปสารคามนะครับสามจังหวัดแล้ว นี่นะครับกำลังเคลียร์นะครับเคลียร์คนขึ้นรถนะครับ ต้นหักต้นหักต้นหักขึ้นมาวนหัวอยู่ข้างหน้าเถอะเนี่ยข้างในเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่นั่ง
เขาย่ามเนี่ยเขาย่ามไหมเนี่ย ฮัก เขาเวียนยามเนี่ย
เดี๋ยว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 ผม ไอ้นี่ใครอะไรนะ ไปตามเงา
เต็มแล้วนะครับเต็มแล้วเต็มแล้วน้องใบบุญเต็มแล้วนะครับข้างหน้าจะเป็นป้าแตน
ได้ไหมได้ไหมมานั่งได้ไหม
นี่บรรยากาศล่าสุดนะครับ แม่ออฟแม่ออฟน้าตาย แม่พีนะครับแถวหน้า
แม่พียังไม่มีที่นั่งเลยนั่นแม่พียืนนะใช่ไหม มีแล้วนะคะ
พลอยไปเหรอพลอย ทำไมครับ
อ้าวต้นฮักอยู่ไงเนี่ยต่อยัง
ป้ามาแล้วนะ ป้าแตนเตรียมชุดไปเปลี่ยนด้วยนะครับ นี่ครับ ใน
เออโอ้ย
สิบรถสิบล้อแล้วคันเนี่ย
โอ้ยเอาสูงกว่ารถสิบล้ออีก
เอาไปซอยน้ำท่วม
เออไปซอยน้ำท่วม
โอ้ตุ่มตามนะครับหายหน้าหายตาไปนาน
รถเต็มหรือยัง รถเต็มหรือยัง
ตอนนี้มีมีโจ้นะครับ
อ๋อเต็มแล้ว พี่ชัยรถเต็มยังครับ
อ่าได้สามอ่ะ
สามคนเหรอ พี่ออสผมด้วยได้ไหม
ได้ตุ๊กตาไม่
อ๋อได้แล้วได้
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดเนาะ เต็มอัตรานะครับเต็มอัตรานะครับเต็มอัตรา
ตอนนี้จ่าเอ็มพร้อมมากนะครับ กางเกงขายาวนะครับ
เพิ่งเพิ่งกลับมาจาก
ขายาวนี่ไม่ใช่ขาสั้นนี่นี่
เพิ่งกลับมาจากขอนแก่น
กางเกงนะครับ ขายาวครับเกงขายาว
ปีนี้ลุยน้ำท่วมมาสามจังหวัดแล้วโคราชขอนแก่นครั้งนี้สารคาม
มาครับมาครับ
ครับบรรยากาศล่าสุดเนาะ
ได้อยู่บ่อยู่บ่
ครับ นี่ครับลงมาแล้วนะครับ
ฝนตกแล้ววันนี้นะพายุกำลังเอาอยู่ พายุพายุ ตาจะพายังไป ฝากฝากความคิดถึงไปฝากอ่าฝากใจไปทำบุญด้วยฝากใจไปทำบุญด้วย
ฝากใจฝากใจ ฝาก
เออ วันนี้ตาเขาฝากใจไปทำบุญกับ
ข้าวอ้าว
กับอ่าพี่น้องจังหวัดอำเภออะไร
กันทรวิชัย
อันตรวิชัย
กันทรวิสัย
ครับผม
สารคาม
มหาสารคาม
ครับ
โอ้ เหรอ
ซื้อบ้าน
เหรอ
ว่าแม่นโกกอก
บ้าน บ้านมะกอกบ้านมะกอก
ไม่ใช่มะกอกมะกอก
จากกกอกจะไปมะกอก
โอ้บ้านมะกอกไปกกอก
ใช่
สื่อใจสื่อใจถึงกันเลยนะ
<laughs>
อ่า
เออสื่อใจถึงกันเลยนะ
นี่ครับลุงก็เตรียมพร้อมแล้วนะน้องใบบุญนะครับ เต็มที่นั่งสิบสองที่นั่ง
ไปตลอดงานนะครับไปตลอดงานนะครับ
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ เต็มรถนะครับตอนนี้ เจ้าเปิดประตูเจ้าไอ้บิวกับนี่จะมานั่งด้วย เบียดเบียดจักหน่อยเด้อ
ครับผม
นี่นะครับ ทีมงานนี้เคยไปวังน้ำเขียวด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วน้องเกียวเราก็ขึ้นรถจากเอ็มเหมือนเดิม
โอ้โจว่าลงรถเลยว่ะได้มองนั่งแล้ว
ขามามันมันได้มาหลายครั้งอยู่แล้วขามันไง ก็มี แล้วพี่ออด้วยพี่ออไปตั้งหลักรออยู่นู่นแล้ว
อืม
เดินทางอดไปเดินทางรถเต็ม
น่าจะใกล้พร้อมนะครับน่าจะใกล้พร้อมแล้ว เดี๋ยวให้ดูวิวข้างหน้าไปก่อนนะ ภูเหล็กไฟนะครับ
แต่เอ็มมีแมสเหลือไหมคะ
มันมีกล่องหนึ่งผมซื้อมาใหม่ นี่นะ ถุงถุงใหม่เลย เห็นปะ
โอ้เห็นโอ้ยแกะเลย
แกะเลย แกะเลยแกะเลยเพิ่งซื้อเมื่อวานนี่แหละ
ไปบ้านมะกอกครับ
บ้านบ้านบ้านมะกอกนะ
โอ้ยมันติดได้ยังไงสองร้อยเนี่ย
อีหยังไงอีหยังอ่ะ
ไอ้ไอ้เงินมาหลายมาไหนแบบนี้
เฮ้ยยืมแอดชิดก็ได้หรอก เซเว่นแรกก็เบิดแล้ว
ไปไปแต่ละเดือนนี่ก็จะบาทร้อยหนึ่งสองร้อย
เซเว่นแรกก็เบิดแล้ว
เขาปั๊มแรกเบิด
<laughs> ปั๊มแรกเอ้ยก็มีสั้นเหรอนะโอ้นะ นี่นะครับโอ้กับแอดชิดนะครับไปด้วยกันนะครับ